เอียง ไม่ยอมไปไหน เอียงไม่ยอมไปไหนเลยนะเอียงนะ ฟ้าวเลยหายแล้วนี้อาหารหืม หายข้าวแล้วล่ะเมื่อกี้เห็นไหม เป็นไรนี่วันนี้เอียงหืม เอียงเป็นไรเนาะ เอียงเป็นไรเนาะ ฟ้าวจังวันนี้ หืม เอียง เอียง ยังไม่ไปไหนเลย อืม เอียงเป็นไรนี่วันนี้มาฟ้าวเอียงฮะ อืม ยืนโชว์ความล้อมากระจก